หลวงพี่โก๊ะสอน ชีวิตไม่ติดกรอบ ตอนพิเศษ ทำไมยิ่งตามหา บางทียิ่งไม่เจอความสุข เจริญพรญาติโยมทุกท่าน หลวงพี่โก๊ะเอง อาตมาภาพ พระอาจารย์โก๊ะ ยินดีต้อนรับสู่ ธรรมพูดได้ หลวงพี่โก๊ะสอน ชีวิตไม่ติดกรอบ พอดคาสต์ที่เราจะมานั่งคุยกันถึงเรื่องราวใกล้ตัว ที่โยมอาจจะเผลอมองข้ามไป แต่กลับซ่อนคำตอบสำคัญของชีวิตไว้ โดยเราไม่รู้ตัว โยมเคยรู้สึกไหม ว่าเราใช้ชีวิตทุกวันด้วยการตามหาบางสิ่งบางอย่าง ตามหางานที่ดีขึ้น ตามหาเงินที่มากขึ้น ตามหาความรัก ตามหาความสำเร็จ ตามหาความสมบูรณ์แบบ เราพยายามอย่างหนัก คิดว่าถ้าได้สิ่งเหล่านั้นมา เราจะต้องมีความสุขอย่างแน่นอน แต่ทำไมบางทียิ่งตามหาความสุข กลับยิ่งไม่เจอความสุขที่แท้จริง ยิ่งได้มากลับยิ่งรู้สึกว่างเปล่า ยิ่งไขว่คว้ากลับยิ่งเหนื่อยล้า ยิ่งวิ่งตาม กลับยิ่งรู้สึกว่ามันอยู่ไกลออกไปทุกที ทำไมความสุขที่เราคิดว่าอยู่ตรงหน้า ถึงหายวับไปเหมือนภาพลวงตา กับดักของการไขว่คว้าที่ทำให้เราหลงทาง โยมลองนึกภาพดูนะ เหมือนเรากำลังวิ่งไล่จับผีเสื้อตัวหนึ่ง เราเชื่อว่าถ้าจับมันได้เราจะต้องดีใจที่สุด แต่พอจับได้จริงๆ ผีเสื้อก็อาจจะตายไป หรือบางทีเราก็แค่ได้ชื่นชมมันแป๊บเดียว แล้วมันก็โบยบินหนีไป ชีวิตของเราก็คล้ายกันโยม เราถูกสังคมปลูกฝังให้เชื่อว่า ความสุขอยู่ข้างนอก อยู่ในสิ่งที่เราต้องมี ต้องได้ ต้องเป็น ความสุขอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น ความสุขอยู่ในเงินทองทรัพย์สมบัติที่มากขึ้น ความสุขอยู่ในวัตถุชิ้นใหม่ๆ ที่เราอยากได้ ความสุขอยู่ในคำชื่นชมของผู้อื่น ความสุขอยู่ในความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ เมื่อเราเชื่อแบบนั้น เราก็เริ่มไขว่คว้าทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้ในมือ เราวิ่งตามเป้าหมายหนึ่ง พอได้มาก็พบว่ามันยังไม่พอ ก็วิ่งตามเป้าหมายต่อไป วนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่รู้จบ พุทธศาสนาสอนเรื่องตัณหาโยม คือความอยากได้ ความทะยานอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด ตัณหานี่แหละที่ทำให้เราวิ่งวนอยู่ในวังวนของการไขว่คว้าไม่รู้จบ ยิ่งไขว่คว้ามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกขาดมากขึ้นเท่านั้น เพราะความสุขที่มาจากสิ่งภายนอก มันเป็นเพียงความสุขชั่วคราว ไม่ยั่งยืน เมื่อความสุขที่เราตามหาไปผูกติดกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ หรือสิ่งที่แปรแปลงได้ตลอดเวลา เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวัง ความทุกข์และความผิดหวังจึงเกิดขึ้นทันที ทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งตามหายิ่งไม่เจอความสุขที่แท้จริง ทำไมยิ่งตามหา บางทียิ่งไม่เจอความสุข หลวงพี่โก๊ะ หลวงพี่อยากชวนโยมมาดูเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้การวิ่งไล่ตามความสุขภายนอก มักจะนำไปสู่ความว่างเปล่า 1. ความสุขภายนอกไม่เที่ยงและไม่ยั่งยืน External happiness is impermanent โยม ประเด็นแรกและเป็นหัวใจสำคัญเลยนะ ที่ทำให้การวิ่งตามหาความสุขภายนอก มักจะนำไปสู่ความผิดหวัง นั่นคือการที่เราไม่เข้าใจว่า ความสุขภายนอกนั้นไม่เที่ยงแท้และไม่ยั่งยืนนั่นเอง ในทางพระพุทธศาสนา เราเรียกสิ่งนี้ว่าอนิจจังโยม คือธรรมชาติของสรรพสิ่งทั้งปวง ที่ล้วนมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ไม่คงที่ ไม่ถาวร ลองนึกภาพตามนะโยม ความสุขจากการได้มาซึ่งวัตถุสิ่งของ โยมดีใจที่ได้รถยนต์คันใหม่ ได้โทรศัพท์รุ่นล่าสุด หรือได้กระเป๋าแบรนด์เนมที่ใฝ่ฝันมานาน ความรู้สึกตื่นเต้นดีใจนั้นมันอยู่กับโยมนานแค่ไหน แรกๆ อาจจะดีใจมาก ใช้ทุกวันอย่างมีความสุข แต่ไม่นานก็เริ่มชินชา ความรู้สึกตื่นเต้นนั้นก็ลดลงไป หรือไม่นานก็มีรุ่นใหม่ที่ดีกว่าออกมา เราก็เริ่มเบื่อหน่ายกับของเก่า และอยากได้ของใหม่มาแทนที่อีกแล้ว ความสุขจากตำแหน่งหน้าที่การงานหรือชื่อเสียง โยมอาจจะเคยตั้งเป้าหมายว่า ถ้าได้เลื่อนตำแหน่ง ได้รับคำชมเชย ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น จะต้องมีความสุขมากแน่ๆ และเมื่อได้มาจริงๆ โยมก็ดีใจ แต่ความรู้สึกนั้นก็เป็นเพียงชั่วคราวเช่นกัน ไม่นานเราก็อาจจะเริ่มเห็นข้อบกพร่องของตำแหน่งนั้น รู้สึกเหนื่อยกับภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้น หรือเริ่มมองหาตำแหน่งที่สูงขึ้นไปอีก เพราะความสุขที่ได้จากการเป็นที่ยอมรับนั้นก็ไม่คงทน ความสุขจากความสัมพันธ์ แม้แต่ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก เพื่อน หรือครอบครัว ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มีทั้งช่วงที่มีความสุขสมหวัง และช่วงที่ต้องเผชิญกับปัญหา ความพลัดพราก ไม่ว่าจะเป็นการจากเป็นหรือจากตาย ก็ล้วนเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ ความสุขที่เราได้จากความสัมพันธ์ จึงไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไปตามที่เราต้องการ เมื่อเราเอาความสุขไปผูกติดไว้กับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งล้วนเป็นอนิจจัง หรือไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราก็เท่ากับกำลังเอาความสุขของเราไปแขวนไว้บนเส้นด้ายที่ขาดง่าย เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง หรือสูญสลายไป ความทุกข์ ความผิดหวัง และความเสียใจก็จะเกิดขึ้นทันที เพราะเราไม่สามารถยึดเกาะสิ่งที่ไม่เที่ยงเอาไว้ได้อย่างมั่นคงนั่นเองโยม การเข้าใจธรรมชาติข้อนี้จะช่วยให้เราไม่หลงยึดติดกับความสุขภายนอกมากเกินไป และหันมาค้นหาความสุขที่ยั่งยืนจากภายในแทน 2. การเปรียบเทียบที่ไม่สิ้นสุด endless comparison โยม อีกหนึ่งกับดักสำคัญที่ทำให้เรายิ่งตามหาความสุขแล้วยิ่งไม่เจอ คือการตกอยู่ในวังวนของการเปรียบเทียบที่ไม่สิ้นสุดนี่แหละ ในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ โยมจะเห็นชีวิตของผู้คนมากมายปรากฏอยู่ตรงหน้าเราตลอดเวลา เราเห็นภาพสวยๆ เห็นความสำเร็จ เห็นความสุขที่ดูสมบูรณ์แบบของคนอื่น นั่นทำให้เราเผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัว ลองนึกภาพดูนะโยม เปรียบเทียบในเรื่องวัตถุ โยมเห็นเพื่อนโพสต์รูปบ้านหลังใหญ่กว่า รถคันหรูกว่า กระเป๋าแบรนด์เนมรุ่นใหม่กว่า สิ่งเหล่านี้ทำให้โยมรู้สึกว่าทำไมเรายังไม่มีแบบเขา ทำไมเรายังไม่รวยเท่าเขา ทั้งที่โยมอาจจะมีสิ่งจำเป็นครบถ้วนอยู่แล้ว ความรู้สึกขาดนี้ไม่ได้มาจากความต้องการพื้นฐาน แต่มาจากมาตรฐานที่สร้างขึ้นจากการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบในเรื่องความสำเร็จ โยมเห็นเพื่อนร่วมงานได้เลื่อนตำแหน่งเร็วกว่า หรือเห็นคนในวัยเดียวกันประสบความสำเร็จในอาชีพการงานมากกว่า เราก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เรายังไม่เก่งพอเหรอ เรายังไปไม่ถึงไหนเลย ความสุขที่เราเคยมีกับความก้าวหน้าของตัวเองก็เลือนหายไป เพราะถูกบดบังด้วยความสำเร็จของผู้อื่น เปรียบเทียบในเรื่องความสัมพันธ์ โยมเห็นคู่รักคู่อื่น ดูหวานชื่นกว่า ดูมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เราก็เริ่มเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์ของตัวเอง จนรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ยังไม่ดีพอ ทั้งที่มันอาจจะมีความสุขในแบบของมันอยู่แล้ว การเปรียบเทียบนี้แหละโยมที่เป็นบ่อเกิดของความทุกข์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะไม่ว่าเราจะมีมากแค่ไหน หรือดีแค่ไหน ก็จะมีคนอื่นที่ดีกว่า หรือมีมากกว่าเราเสมอ มันเหมือนกับวิ่งไล่เงา โยมจะไม่มีวันตามทันได้เลย เมื่อใจของเรามัวแต่เปรียบเทียบ เราก็จะไม่มีวันพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ได้จริงๆ ทำให้ความสุขที่ควรจะอยู่ตรงหน้า หายวับไป เพราะถูกบดบังด้วยความรู้สึกด้อยกว่า หรือยังไม่พอที่เกิดจากการเปรียบเทียบนั่นเอง 3. ความคาดหวังที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ever increasing expectations โยม อีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้เรายิ่งวิ่งตามหาความสุขแล้วยิ่งไม่เจอ คือการที่เรามีความคาดหวังที่สูงขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละโยม มนุษย์เรามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะ คือความสามารถในการปรับตัวกับสิ่งที่เราได้รับ สิ่งนี้เรียกว่า hedonic adaptation หรือ hedonic treadmill พูดง่ายๆ คือ ไม่ว่าเราจะได้อะไรมา ไม่ว่ามันจะดีแค่ไหน ความรู้สึกดีใจตื่นเต้นนั้นจะอยู่แค่ชั่วแรกเท่านั้น หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มชินชากับมัน และเกิดความต้องการใหม่ๆ ความคาดหวังที่สูงขึ้นไปอีก ลองนึกภาพตามนะโยม เมื่อความสำเร็จกลายเป็นเรื่องธรรมดา โยมอาจจะเคยตั้งเป้าหมายว่า ถ้าได้เงินเดือนตามที่ฝัน หรือได้เลื่อนตำแหน่งที่ต้องการ จะต้องมีความสุขมากแน่ๆ และเมื่อโยมไปถึงจุดนั้นจริงๆ โยมก็ดีใจ แต่ความสุขนั้นจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะสมองของเราจะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ แล้วเราก็จะเริ่มมองหาเป้าหมายต่อไปที่สูงกว่า เพื่อให้รู้สึกดีขึ้นอีกครั้ง เช่น เคยพอใจกับเงินเดือน 30,000 บาท พอได้ 50,000 บาท ก็เริ่มคาดหวัง 80,000 บาท หรือ 100,000 บาท ทำให้เราไม่มีวันรู้สึกพอ หรือเต็มอย่างแท้จริง เมื่อวัตถุใหม่ๆ ไม่ได้เติมเต็มได้นาน โยมซื้อโทรศัพท์รุ่นล่าสุดมาใหม่ พอได้ใช้ก็รู้สึกดีใจ เฮออยู่ไม่กี่วัน ไม่นานก็จะรู้สึกเฉยๆ หรือเริ่มเห็นข้อจำกัดของมัน แล้วความอยากได้รุ่นใหม่ที่ดีกว่า ก็จะผุดขึ้นมาอีก นั่นเพราะความคาดหวังของเราได้ขยับขึ้นไปแล้ว ว่าต้องดีกว่าเดิม หรือมีมากกว่าเดิม เมื่อความสุขที่เคยได้รับกลายเป็นมาตรฐานขั้นต่ำ สิ่งที่เคยทำให้เรามีความสุขมากๆในอดีต เช่น การได้ไปเที่ยวที่ใดที่หนึ่ง หรือการมีของบางอย่าง เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งเหล่านั้นก็กลายเป็นมาตรฐานขั้นต่ำของความสุขของเรา เราจะไม่รู้สึกพิเศษกับมันอีกต่อไป และจะเริ่มต้องการประสบการณ์ใหม่ๆ หรือสิ่งของที่เหนือกว่าเดิม เพื่อให้ได้ความรู้สึกสุขแบบเดิมกลับคืนมา ความคาดหวังที่สูงขึ้นเรื่อยๆ นี้แหละโยม ที่ทำให้เราวิ่งตามความสุขไม่เคยทัน มันเหมือนกับการวิ่งอยู่บนลู่วิ่งไฟฟ้า ไม่ว่าเราจะวิ่งเร็วแค่ไหน ก็ไม่มีวันไปถึงจุดสิ้นสุดได้ เพราะลู่วิ่งก็หมุนไปเรื่อยๆ ความคาดหวังของเราก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นกัน ทำให้เราไม่มีวันพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ได้เลย และนำไปสู่ความรู้สึกเหนื่อยล้า ความผิดหวัง และความว่างเปล่าในการตามหาความสุขที่ไม่สิ้นสุดนั่นเอง 4. มองข้ามความสุขที่อยู่ตรงหน้า overlooking present happiness โยม สาเหตุสุดท้ายที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่ทำให้เรายิ่งตามหาความสุขแล้วยิ่งไม่เจอ นั่นคือการที่เรามัวแต่วิ่งไล่ตามสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือสิ่งที่คิดว่ายิ่งใหญ่กว่า จนมองข้ามความสุขที่อยู่ตรงหน้าไปโดยไม่รู้ตัว เหมือนกับการที่เรากำลังมองหาเพชรเม็ดงามที่อยู่ไกลออกไป สุดขอบฟ้า ทั้งๆที่เพชรเม็ดเล็ก ๆ ที่ส่องประกายระยิบระยับอยู่บนฝ่ามือของเรานั้น เรากลับไม่ทันได้เห็นค่า หรือไม่รู้ว่ามันมีอยู่ โยมลองพิจารณาดูนะ ความสุขในชีวิตประจำวันที่แสนเรียบง่าย การได้หายใจเข้าออกอย่างสะดวกสบายในทุกวัน การได้ดื่มน้ำเย็นๆในวันที่อากาศร้อน การได้ทานอาหารมื้ออร่อยที่ช่วยให้เราอิ่มท้องและมีพลัง การได้เห็นแสงแดดยามเช้า หรือเสียงนกร้องจากหน้าต่าง การได้พักผ่อนอย่างเต็มที่หลังจากการทำงานเหนื่อยล้า การได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้พูดคุย ได้หัวเราะด้วยกัน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความสุขที่หาได้ง่าย ๆ เป็นความสุขที่อยู่รอบตัวเราตลอดเวลา เป็นพื้นฐานที่สำคัญของชีวิต แต่เพราะเรามัวแต่จดจ่ออยู่กับเป้าหมายที่อยู่ไกลออกไป หรือสิ่งที่ใหญ่กว่าที่เรายังไม่มี ทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าของความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่มีอยู่แล้วนี้ และบางครั้งก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ความสุขที่มากพอ การติดอยู่กับอนาคตหรืออดีต เรามักจะคิดว่า ถ้าฉันได้เลื่อนตำแหน่งนี้ ฉันจะต้องมีความสุข หรือถ้าฉันมีเงินเก็บเท่านี้ ฉันจะต้องมีความสุข ใจของเราจดจ่ออยู่กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และผูกความสุขไว้กับเงื่อนไขที่ยังไม่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกัน เราก็อาจจะติดอยู่กับอดีตที่ผ่านมาแล้ว เช่น คิดถึงความสุขในวัยเด็ก หรือความสุขที่เราเคยมีกับคนบางคน แล้วเปรียบเทียบกับปัจจุบัน ทำให้เรารู้สึกว่าปัจจุบันไม่ดีเท่าอดีต การที่เราไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันขณะได้อย่างเต็มที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการมัวแต่รอคอยอนาคต หรือยึดติดกับอดีต ล้วนทำให้เราพลาดโอกาสที่จะสัมผัสกับความสุขที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ตรงหน้าเรา การที่เรามองข้ามความสุขที่อยู่ตรงหน้านี้เองโยม ทำให้เรายังคงวิ่งไล่ตามหาความสุขที่คิดว่ายิ่งใหญ่กว่า หรืออยู่ไกลออกไปไม่รู้จบ ทั้งๆที่ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน อาจจะรอให้เราหยุดวิ่ง แล้วหันกลับมามองสิ่งที่เรามีอยู่ในตอนนี้ต่างหาก โยม เมื่อเราเข้าใจเหตุผลเหล่านี้แล้ว เราจะทำอย่างไรให้เจอความสุขที่แท้จริงล่ะ หลวงพี่อยากชวนโยมให้หยุดวิ่งชั่วขณะ แล้วหันกลับมามองความสุขในใจของเรา 1. ฝึกเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ gratitude โยม เพื่อที่จะหยุดการวิ่งตามหาความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุด และหันมาสัมผัสกับความสุขที่แท้จริงจากภายใน สิ่งแรกที่เราต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเลยก็คือ การเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว หรือที่เรียกว่าการฝึกสำนึกรู้คุณ gratitude นี่แหละโยม ธรรมชาติของมนุษย์เรามักจะมองหาแต่สิ่งที่ยังขาด หรือสิ่งที่ยังไม่มี ซึ่งทำให้เราไม่เคยรู้สึกพอ หรือเติมเต็มได้จริง การฝึกเห็นคุณค่าคือการที่เราหันกลับมามอง สิ่งที่อยู่ตรงหน้า สิ่งที่เรามีอยู่แล้วในชีวิตของเรา ที่บางทีเราก็มองข้ามไป เพราะความเคยชิน หรือเพราะมัวแต่วิ่งตามหาสิ่งใหม่ๆ ลองพิจารณาและฝึกดูนะโยม เริ่มต้นจากสิ่งพื้นฐานที่สุด โยมลองใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวัน อาจจะเป็นช่วงเช้าหลังตื่นนอนหรือก่อนนอน ลองนึกถึงสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าไม่มีมัน ชีวิตเราก็อาจจะลำบากมาก เช่น การได้หายใจสะดวกสบาย ลองนึกถึงผู้ป่วยที่มีปัญหาทางเดินหายใจ แล้วเราจะรู้ว่าการหายใจเข้าออกได้เองอย่างเป็นปกติ เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน การมีร่างกายที่แข็งแรงพอสมควร การที่เดินได้ ยืนได้ กินได้ นอนหลับได้ ไม่ต้องเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง ถือเป็นความสุขพื้นฐานที่เรามักจะมองข้าม การมีอาหารกินอิ่มท้องทุกมื้อ โยมรู้ไหมว่ายังมีผู้คนอีกมากมายในโลกนี้ที่อดอยาก การที่เรามีข้าวกินทุกวันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่แล้ว การมีที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย การมีบ้านให้ซุกหัวนอน ให้ความอบอุ่น ให้ความปลอดภัย เป็นสิ่งที่หลายคนใฝ่ฝัน การมีน้ำสะอาดไว้ดื่ม สิ่งที่เราเปิดก๊อกก็ได้มาง่ายๆ แต่ในบางพื้นที่น้ำสะอาดคือสิ่งมีค่าและหายาก ขยายไปสู่ความสัมพันธ์และโอกาส ความสัมพันธ์ที่ดี การมีครอบครัวที่อบอุ่น เพื่อนที่เข้าใจ หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานที่ดี ก็เป็นความสุขทางใจที่ประเมินค่าไม่ได้ โอกาสในการเรียนรู้และทำงาน การที่เรามีโอกาสได้เรียน ได้ทำงาน ได้ใช้ความสามารถของเรา ก็เป็นสิ่งที่เราควรสำนึกรู้คุณ เมื่อเราฝึกที่จะเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ ใจของเราจะเริ่มเปลี่ยนจากความรู้สึกขาดไปสู่ความรู้สึกเต็มและพอมากขึ้น เพราะเราจะเริ่มมองเห็นว่าชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยสิ่งดีๆ มากมายที่เรามีอยู่แล้ว ความสุขที่เราตามหาอาจไม่ได้อยู่ที่การได้อะไรใหม่ๆ แต่คือการได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้เองโยม 2. ฝึกลดไม่ใช่เพิ่ม Minimalist Decluttering โยม ในโลกที่เต็มไปด้วยโฆษณา และการกระตุ้นให้เราซื้อให้เรามีมากขึ้นเรื่อยๆ อีกหนึ่งการฝึกฝนที่สวนกระแส แต่กลับนำมาซึ่งความสุขและอิสระที่แท้จริง คือการฝึกลดไม่ใช่เพิ่ม หรือที่เรียกกันว่า Minimalist และการจัดระเบียบ Decluttering นี่ละโยม เรามักจะเข้าใจผิดว่ายิ่งมีมากยิ่งสุข แต่ในความเป็นจริงแล้ว ยิ่งมีมาก ยิ่งแบกมากนะโยม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ข้อมูลข่าวสารต่างๆ เมื่อเรามีมากเกินความจำเป็น สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นภาระที่ถ่วงให้ใจเราหนักอึ้ง ลองพิจารณาและฝึกดูนะโยม ลดสิ่งของที่ไม่จำเป็น โยมลองสำรวจข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน ในตู้เสื้อผ้า หรือแม้แต่ในกระเป๋าของโยมเอง มีอะไรบ้างที่เราไม่ได้ใช้จริงๆ มานานแล้ว มีอะไรบ้างที่เราเก็บไว้แค่เพราะเผื่อได้ใช้หรือเสียดาย ลองเริ่มต้นจากการค่อยๆ คัดแยก และบริจาคหรือทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นเหล่านั้นออกไป สิ่งของที่ไม่จำเป็น เสื้อผ้าที่ไม่ใส่แล้ว หนังสือที่อ่านจบไปนานแล้ว หรืออุปกรณ์ที่ไม่เคยหยิบมาใช้เลย สิ่งของที่ซ้ำซ้อน โยมมีปากกาอยู่เป็น10ด้าม แต่ใช้จริงแค่ไม่กี่ด้ามใช่ไหม สิ่งของที่สะสมแต่ไม่ได้สร้างความสุข ของสะสมที่กลายเป็นภาระในการดูแลรักษา หรือซื้อมาตามกระแสแต่ไม่มีความหมายกับเราจริงๆ
เมื่อเราลดสิ่งของเหล่านี้ลง โยมจะพบว่าบ้านของเรามีพื้นที่ว่างมากขึ้น สะอาดตาขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาจัดเก็บหรือตามหาสิ่งของที่ไม่จำเป็นเหล่านั้น ความรู้สึกที่ได้คือ ความโล่ง โปร่ง เบาสบาย ทั้งกับพื้นที่ในบ้านและพื้นที่ในใจ ลดกิจกรรมที่รบกวนเวลาและพลังงาน นอกจากการลดสิ่งของแล้ว การลดกิจกรรมที่ไม่จำเป็น หรือไม่สร้างประโยชน์ต่อชีวิตของเราก็สำคัญไม่แพ้กัน ลองสำรวจดูว่าในแต่ละวันโยมใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง ที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น หรือทำให้ใจเราหนักอึ้ง เช่น การไถโซเชียลมีเดียอย่างไร้จุดหมาย การเสพข่าวสารเชิงลบมากเกินไป หรือการนินทาผู้อื่น การลดกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้เรามีเวลาและพลังงานไปทำสิ่งที่มีประโยชน์ และสร้างความสุขให้กับตัวเองได้มากขึ้น ลดความยึดติดทางอารมณ์ การฝึกลดไม่ได้จำกัดอยู่แค่สิ่งของภายนอก แต่ยังรวมถึงการลดความยึดติดทางอารมณ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกังวล ความกลัว หรือความอิจฉาริษยา เมื่อเราฝึกที่จะรู้ทันอารมณ์เหล่านี้ และค่อยๆ ปล่อยวาง ไม่ให้มันครอบงำจิตใจ เราก็จะพบกับความสงบภายในที่แท้จริง การฝึกลดไม่ใช่เพิ่ม คือการที่เราเลือกที่จะเป็นอิสระจากความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้ใจเราเบาขึ้น ไม่ต้องแบกรับภาระที่ไม่จำเป็น และสามารถมีความสุขได้ง่ายขึ้น กับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบันนะโยม เพราะบางครั้งความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้มาเพิ่มขึ้น แต่อยู่ที่การได้ปล่อยวางสิ่งที่เราแบกไว้นั่นเอง
3. ฝึกมีสติอยู่กับปัจจุบัน mindfulness โยม การจะพบความสุขที่แท้จริงจากการที่เรามีอยู่แล้ว อีกหนึ่งการฝึกฝนที่สำคัญมาก นั่นคือการฝึกมีสติ หรือเจริญสติ mindfulness เพื่อให้เราได้อยู่กับปัจจุบันขณะนี่แหละโยม บ่อยครั้งที่ใจของเราไม่เคยอยู่กับปัจจุบันเลยนะโยม เรามักจะติดอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว คิดถึงความสุขที่เคยมี หรือเสียดายกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น หรือไม่ก็มัวแต่พุ่งไปข้างหน้า กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง วางแผนโน่นนี่นั่น คิดว่าความสุขจะอยู่ที่ปลายทาง การมีสติคือการที่เรารู้ตัวอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ ตรงหน้าเรา ไม่ว่าจะเป็นการกระทำ ความคิด ความรู้สึก หรือสิ่งแวดล้อมรอบตัว โดยไม่ตัดสิน ไม่ปรุงแต่ง ลองฝึกดังนี้โยม ตื่นรู้ในกิจวัตรประจำวัน โยมไม่ต้องไปนั่งสมาธิหลับตาอย่างเดียว การมีสติเริ่มต้นได้ง่ายๆ ในทุกกิจกรรมของชีวิตประจำวันเลยนะ ขณะเดิน ลองรู้สึกถึงเท้าที่กระทบพื้น น้ำหนักที่ถ่ายเทไปมา รู้สึกถึงลมที่พัดผ่านกาย ขณะกิน ลองรับรู้รสชาติอาหาร กลิ่นอาหาร เนื้อสัมผัสของอาหาร เคี้ยวช้าๆ รับรู้ทุกคำที่ผ่านเข้าไปในปาก ขณะทำงาน ลองจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังทำตรงหน้า ไม่วอกแวกไปคิดถึงเรื่องอื่น หรือเปิดหลายๆ หน้าจอพร้อมกัน ขณะหายใจ แค่รับรู้ถึงลมหายใจเข้า ลมหายใจออก สังเกตว่าลมหายใจยาว สั้น หยาบ แค่นี้ก็เป็นการฝึกสติแล้ว รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ เมื่อความคิดฟุ้งซ่าน หรืออารมณ์บางอย่างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความอยากได้ ความโกรธ ความกังวล การมีสติจะช่วยให้เราเห็นสิ่งเหล่านั้นได้ เหมือนเป็นผู้สังเกตการณ์ไม่ใช่ไปจมอยู่กับมัน เมื่อเห็นแล้วก็แค่รับรู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วปล่อยให้มันผ่านไป ไม่ต้องไปยึดติด ไม่ต้องไปปรุงแต่งต่อ ให้เราไม่ตกเป็นทาสของความคิดและอารมณ์ สัมผัสความสุขเล็กๆ น้อยๆ การมีสติจะทำให้เราเปิดรับและเห็นคุณค่าของความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่มีอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา ที่เรามักจะมองข้ามไป เพราะใจไม่เคยอยู่กับปัจจุบัน เช่น การได้ยินเสียงนกร้องยามเช้า การได้เห็นดอกไม้บาน การได้สัมผัสความอบอุ่นจากแสงแดด การมีสติทำให้เราชื่นชมสิ่งเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่ การฝึกมีสติอยู่กับปัจจุบัน จะทำให้เราเป็นเหมือนคนที่ตื่นจากการหลับใหล ไม่ต้องวิ่งตามหาความสุขที่อยู่ไกลออกไปอีกต่อไป เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่ความสุขที่แท้จริงอยู่ในปัจจุบันขณะที่เรามีชีวิตอยู่ นี่เองโยม โยม วันนี้ก่อนที่เราจะจบบทสนทนาสั้นๆนี้ หลวงพี่โก๊ะอยากชวนโยมทุกท่าน โดยเฉพาะโยมที่กำลังเหนื่อยล้ากับการวิ่งตามหาความสุข
ได้ลองกลับไปพิจารณาดูนะว่า ความสุขที่โยมกำลังตามหาอยู่ตอนนี้ เป็นความสุขที่อยู่ข้างนอก หรือเป็นความสุขที่ซ่อนอยู่ข้างในใจของโยมเอง และถ้าโยมลองหยุดวิ่งแล้วหันกลับมามองความสุขที่อยู่ตรงหน้า โยมคิดว่าชีวิตของโยมจะเบาสบายและมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมได้มากแค่ไหน เจริญพร แล้วเราจะมาคุยกันใหม่ในตอนหน้าของธรรมพูดได้ หลวงพี่โก๊ะสอน ชีวิตไม่ติดกรอบ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านพบความสุขที่แท้จริงจากภายในนะโยม